ผิวหนังสัมพันธ์กับการเกิดสิวฝ้าได้อย่างไร วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ตามธรรมชาติของผิวหนังแล้วแบ่งออกได้เป็น 3 ชั้นใหญ่ ๆ ได้แก่ ชั้นแรกคือผิวชั้นนอกนะคะ หรือเรียกว่าผิวชั้นหนังกำพร้าค่ะ แบ่งได้อีก 20-25 ชั้นนะคะ ต่อมาชั้นที่ 2 คือผิวชั้นใน หรือเรียกว่าชั้นหนังแท้ค่ะ และชั้นสุดท้ายชั้นที่ 3 ผิวชั้นใต้ผิวหนัง หรือเรียกว่าชั้นเนื้อเยื่อไขมันค่ะ ผิวหนังมีหน้าที่หลักสำคัญคือควบคุมร่างกาย ป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย และเป็นประสาทสัมผัสในการรับรู้ เมื่อผิวหนังของเราไม่สมดุลนะคะ เช่น มีภาวะผิวแห้ง ผิวมัน หรือผิวผสม เมื่อถูกปัจจัยกระตุ้น เช่น ฮอร์โมนเพศทำงานผิดปกติ ใช้เครื่องสำอางที่มีสารเคมีอันตรายเจือปน เช่น มีสารปรอท มีสารไฮโดรควิโนน กรดวิตามินเอ และสเตียรอยด์นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีแสงแดด มลภาวะ และความเครียดหรือความวิตกกังวลเป็นต้นค่ะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก่อให้เกิดเป็นสิวฝ้ากระได้ โดยคนที่มีผิวแห้งนั้นจะเป็นฝ้ากระ และคนที่มีผิวมันและผิวผสมจะเป็นสิวได้ง่ายกว่าคนที่มีผิวธรรมดาค่ะ